ฟัง อืมไพเราะเพราะพริ้ง
เอาอย่างก็มึง
สามสี่ห้า
หกสามให้หน่อย อันนี้กี่ใบแล้วเนี่ย
สามใบ
ว้าวเสียอยากสืบจังเลยไปอืม
เต็งหกใครนะ
พี่
เต็งต่ำ
สามสี่ห้าไป เปิดดูสิทำไมมันไม่ถูกแค่เถื่อ
น่า
หก
ได้
โอ้ยได้หกสอง
สองเอี่ยว อ๋อ
หกสองกระติงหก
หกสองเอี่ยวอืม
สามพันคนสวยเอาหกไว้ใช่ไหม
หกไปใส่ต่ำแล้วไง
พอดี
อืม
ไม่เสียหาย
แบงยี่แบงยี่แบงยี่
โอ้ย
อย่าเพึ่งหาวเพึ่งลงเพึ่งลง
อืม
เท่าไหร่นี่
เท่าไหร่เท่าห้าห้า
ข้าวข้าว
ห้าพัน
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าของใครเอาไป
เอาไปเลยเต็งเต็งหกอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อ่า
หมื่นหนึ่งอันนี้เท่าไหร่
สามพัน
สามพันหนึ่งสองสามสี่ขาดทุนบานเบิดได้ตันห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เออ
ถูกต้อง
สามพัน
อืมหกต่ำจะมือเอาแบงค์ลอยกับแบงค์เศร้าเจ็บไปอีกแล้ว
โอ้ยผมได้แทงแล้วผมผมไม่ได้แทงแบ่งพันผมมีเงินฉันไม่มีเงิน
อ้าวฟัง
หีแตก
หืมเอียงก็แตก
โอ้
เอ
ย้
ย ลืมเลย
เอียงก็
บ่ฮู้คือกันได้ยินแต่ว่าแตก
อะไรนะ
อย่า
แตก
อย่าคาย
หูแตก
หูแตก
เออ ได้ยินว่าหูแตก
ดินดูหูแตก
อืม
อย่าลั่นดิ
อย่าถามซ้ำ
หูแตกไง
หูแตก
เออเล่นอะไรดีวะ
ไปกันมากันจากหัวเขาเจ้าเอาไอ้นั่นเนี่ย
เอามาแบ่งด้วย
คลิป
ใส่ป่ะสามพันป่ะ
คลิป TikTok มาลงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไหนก่อน
ห้าพันบ่
เอา
สาม
หกเดี๋ยวคนงาน
หกพัน
สองพัน
ถลางก็เป็นหก
หกพันสองสามสี่
ใส่หกพันอันอยากไปไว้ใส่โอ้เนี่ย
นี่อืมเอาหกหามาใส่นี่อีก
หกห้า
โอ๊ยบ่หรอกเอานี่แหละ
ห้าพัน
อืมพอ
นั่น
นั่น
หกหกเอา
สามพัน
หกหกเอี่ยวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ย
กินจ้ากินจ้า
เราลงอะไรบ้างเรามีหกสูงไหมวะ
กินไม่เหลือไม่มีนะจ๊ะไม่มี
มี
บ่มี
จ้าไม่มีจ้ากินจ้ากินตาม
มีอยู่สามพัน
บ่มีหก
หน้าเสือนะจ๊ะ
สามพันใช่ไหม
ใช่
กินตามหน้าเสือ <laughs> เท่าไหร่เนี่ยโอ้สองเมตร
ห้าพัน
ห้าพันเหรอหนึ่งสองสาม
อ้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เออรอดล่ะ
ที่เหลือของฉันเอง
ที่เราจะไปซื้อรองเท้าอยู่ใส่สัตว์บาทที่นี่
บิ๊กซีอ่ะ
เนาะ
อืม
จะคิดซอยข่อยเบิ่งข่อยสิไปซื้ออยู่ไส
บิ๊กซีหมดอันอันนั้นของเด็กนะ
อืม
เครื่องของนะ
เอาฟัง
อะไร
รองเท้ารองเท้าใส่เต้นอ่ะนะ
งงคือกันนี่ก็ได้จะไปซื้ออยู่ไส
บ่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 ให้ได้เขาไปเบิ่งมันบ่
อยู่ไส
บิ๊กซี
โอ้บ่
นั่นแหละไปเบิ่ง
สิไปนี่ดอกว่ะ
นี่ดิตลาดอยู่นี่
บ่มี
บ่มีติ
ไปรับที่โรงเรียนแล้วก็ไปเลย
พูดเลยตลาดอันนั้นนี่
นั่นแหละสิไป ออกมาแต่
โบเบ
ลายโหดอยู่นั่น
โอ้ยอยู่ผู้ชายสั่งไปใส่ดีบาทที่นอนเต็มปึง
โอ้ย ตลาดโบเบมันบ่จักอึดอะของ เจ้าไปถึงอยู่ติ
ว้าย
อุ้ยไหว
ภาษา
บ่ถึกแล้วค่ะจ้ะ
อันนี้ห้าพันบ่
ยังละห้าพันจ้ะ
อันนี้สองพันอันนี้ห้าพัน
สองพัน แม่น
เป็นหมื่นหนึ่ง
หรือหรือ
หมื่นสอง
ตลาดอันนั้นก็ได้เนาะ
หมื่นสอง
ยังไง
ตลาดไอ้
ลงเกลือ
บ่โอ้โรงเกลือมันไกลโพดนี่แหมตลาดสำเพ็งนี่แหม
เป็นหมื่นห้า อะ
อืม
จะอึด
ไปทำใจ
แม่น
เอาตัวเปิดดิบ่มีเขาว่ามันสิไปนี่ล่ะฉันต้องไปนี่เด้
หกหก
หก
ว้า
สี่ไหม
หกเอ
ย
ได้เต็งหกอีกแล้วก็หกสูง
หกเออ๋อ
หกสูงสองใบเหรอ
กิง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 
ใช่
ดูดู
อ๋อเต็งสี่
ไม่มีหา
ก็ได้แล้ว
กินเต็งสี่เท่าไหร่เอ่ย
จักจักไว้เอาไปแต่ต่ำนี่
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เอะเอะโทษโทษของไผเนี่ย
หมด
ห้องอีสานนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
ใจเบาๆ
ห้าพัน้
โอ ห้าพันในมือหนึ่งเนาะ
สองหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไป
นี่หกสูง
เก้า
สองพัน
ใช่ไหม
สิบไป ที่เหลือของฉันเอง
ของฉันอีกแล้ว มีแต่ของฉันทำไมของเราไม่ได้เลยเจ๊
อืม
ฟัง
อ๋อจ้ะจ้ะ
ยากก็บ่ได้
งักกับบ่ถึงแล้วเจ๊เนาะอ้าว
มาแทงเท่าไหร่ตาเปิดละเปิดละพันหาพันหกเท่านั้นเรื่องยากเอา นี่นี่สี่ร้อยนี่
แทงแต่ละซาวก็บ่ว่ากันดอก
หนึ่งสองสามสี่
ม่วนม่วน
อย่าว่าจะคิดยากผมก็เลยบ่แทงซ้ำ
บ่เชื่อเจ้าดอก เจ้าอยากตามทุนคืนข้อยเบิ่งแล้วเจ้าบ่แทงแบงค์ซาวแล้ว เจ้าเปลี่ยนเป็นแทงแบงค์ใหญ่แล้วตอนนี้
เพิ่มก่อนนะตอนแรกดูเหมือนมันจะไม่พอ
จักหน่อยก็สิมีแต่แบงค์ พันพู้นแหล้วลงบัดนี้ อีหลีคันคนเสียแล้วใจใหญ่ขึ้นเรื่อยเดะอยากได้ทุนคืนแหม ผลสุดท้ายเป็นจั่งใด
เจ๊
เบิดตัว
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
อืม
ที่ก็ยังบ่เหลือ อีหลีการพนันขายเบิด
ไปเปิดบ่มีตัวเอาว่ะ
อืม
ชมเพื่อการบันเทิง เอา
ไป
เอาเจ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้เปิดจะไปเอง
เจ้โมโหแล้ว
อ่ะ หกสี่สามเบิ่งออกเต็มมาเปิดดู
ห้าสอง
ห้าสองสองโอ
งงว่ะ
สอง
้ยได้
กินนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ห้าสองก็เต็งห้า
บ่ได้อยาก
กิน
แต่
จักบาท
กิน
ก็เสียแต่ละหมื่นแต่ละหมื่นด้วยก็ได้
กิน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 ล่ะกินกินกิน
ผมบ่ถึงดอกสามเปิดสามอันนี่ก็
กินกินแล้วก็กิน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 อ่ะคือม่วนแท้
พันสอง พันสองกับห้าพันเป็นหกพันสอง
ม่วนอยู่ผู้เดียววะ อันนี้เท่าไหร่
ห้าพันอันนี้สามพัน
หมื่นแต่ละหมื่นสอง
โอ้
บ่ว่าเลย
สองหมื่น
มาเลย
อยู่กับป้า
หกหกพันบ่โอ้ยเงินติดมือข่อย
หกเหรอเออหกก็หก หกก็หก
อยู่เคยอยู่
หกพัน
เพื่อน
อยู่กับป้าใช่ไหม
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกไปอันนี้หก
ไม่ สมองไม่ดี
จ้า
พัน
สมองได้รับการกระทบกระเทือน
อันนั้นเท่าไหร่
หมื่นห้าสามพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าที่เหลือของฉัน
แล้วอะ เพราะว่าขากลับแวะไปหาหมอด้วยว่าเต้
เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ
เก็บเป็นอะไรกันมาใจรักเนาะ
เอาฟัง
ห่วยคือบอกยังเป็นหวัดเป็นไอยังไปนั่งอ้วกกันอยู่ในบ่มถือยาไปนั่ง
เป็นหวัดเป็นไออย่ามาไกลก่อยเด้อ
บอกบอกบอกตะกี้ว่าคู่มือนี่เป็นหวัดเป็นไอเขาบ่ไปเนี่ยบอกสมัยตะกี้เนาะบ่มีหยังเนาะ
อืม
แดกเนี่ยสองพัน
สองพันหนึ่งสองสามสี่
เจ๊อันนั้นอีกมันเลยเจ๊
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองพันไป
สองร้อยอันนี้ อ้าวมันเป็นนี่เป็นร้อยก่อน
พูดแปดร้อยข่อยจ่ายไปก่อนนะแล้วก็อีกใบเศร้าอีกสองร้อย
มา
เข้าใจป่ะเนี่ย
มึงนึกมึงเอาอีสังมา
ยังบ่จำไม่ได้แล้ว
ออกหยังข่อยบ่บอก เพราะว่าเจ้าจะได้แทง
ห้าสองสองเมื่อกี้นี้
ถูกต้อง
เราได้ตังค์เราเลยจำได้
ใครถูกก็จือเอาไม่ถูกเราก็ลงไป
เออ
หนึ่งสองสาม
อืม
เต็งนี่เอาไปเต็งหกนะ
อืม
อันนี้หนึ่งสองสาม
อืม
สี่
อืม
จี
ใส่หกสูงหมด
โอเค รู้เรื่อง
เปิดเอาเจ๊
เปิดเอาเจ้
ไปเปิดมันเปลี่ยน
กันเปิดขึ้นมาเห็นหากับสองก่อนแล้วอย่าสิว่ากันเด้อ
อืม
หกห้าสาม
ป้าทิโทหนึ่ง
ว่าอยู่ ของหนูนะเนี่ย
สอง
อืมของพี่มีแต่
สาม
สี่
หกสามหก
สี่
แค่นั้น
ห้าเต็งหกหกสูง
แค่นั้นเนาะ กิน
มึงตี
กิน
มีสามพันนะหกสาม
เต็งหก
กิน
เอ้ยหกศูนย์สามพัน
ใช่
อ่ะอีโต้ตัวนี้
อืม
ป้าทิโทอันนี้ถึกนี่กินได้เนี่ย
เออตัวเองลงหกสามให้หกลงห้าสาม
เต็งได้เต็งหก เต็งต่ำไปเต็ง
เอา
เมื่อกี้พี่ก็เลยไปลง
หก
เพิ่นบอกเพิ่นบอกอยู่ว่ะเพิ่นบอกว่าเต็งหกเนาะ
แม่นเนอะเออ
อืมเป็นพยานเลย
โอเค
บ่ได้ได้เพลง
ห้าพันข้อยเฮ็ดแต่สี่หนึ่งสองสามสี่
เต็งหกอยู่
นะข้อยก็ข้อยก็เลยบ่ได้ยินว่าเต็ง
หนึ่งสองสามสี่
แต่ว่ายักจังสันบ่ยักตังบ่ยักติ่งก็จังใดอยู่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปจักแล้วค่ามันอยู่คือเก่า
โอ้
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มีของเราได้ยักไปไหมไม่ได้
แปด เก้า
ยักอะไร
ยักใช่ไหมอันเนี้ย
ยักสามพัน
สิบ
อ๋อแปลว่านั้นก็ของเจหมดใช่ไหม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่
สิบสี่
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดตัวได้อีกเจ้
บ่ได้
เดี๋ยวเอาไว้นี่สักก่อนของเจ้า
เท่านั้น
เดี๋ยวข้อยจะจ่ายเท่าละแผลจ่ายเต็งหกก่อนห้าพัน
ห้าพัน
บ่ได้
เต็งหกของไปห้าพันหนึ่งสองสามสี่
ของคนสวยของคนงาม
เป็นคนงาม
ห้าห้าพันไป
พอแทงถูกก็จะงามหน่อย
ห้าสาม
ของคนสวยอันเนี้ย
สามพันเนาะ
คนสวยได้รุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
ของพี่
อ่ะไป
ขอบคุณจ้าโอ้ย
อันนี้ก็
ใส่ได้ข้างเดียว
อันนี้ของคนงาม
สามพันสามพันเนาะ
ห้าพันสามพัน
สามพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าไป อันนี้
อยู่นั่นบ่เหลือสิบ่มี
ของคนงาม
ฮะ
เนาะมีโพด
สามพัน
สามพัน
อันใด
วัด
อ๋อ
ตาย
ที่โถ
มี
มีโพด
อย่างละสามพันสามพันเลย
ในห้างมีเบิดอยู่ในอันโซนของอันเด็กเล็กเด็ก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสี่สิบห้า
ถูกพวก ลดราคา
อันนี้เท่าไหร่ก่อนเจ็ดสองหมื่น
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
หนึ่งสองสาม
สองหมื่นแปดบ่
สี่ห้า
ได้ได้แต่ว่าตัวถูก
หกเจ็ด
รายได้
แปดสองหมื่นแปด
รายได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เพราะว่า ต้นทุนอ่ะหมื่นสี่
เรียบร้อย
คนสวยหกสูง
ยังไม่จ่ายนี่หว่า
ตังจ้ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกไปนับรวมนับรวม
ฟัง
พังพังพังกามังปักปัก
อะหกห้าหกสี่ห้าสี่อย่างอันนี้สามพันดิ
เท่าใดก็ว่าเท่าใดคือถามว่าอีหยัง
เท่าไหร เท่าไหรกับเท่านั้นว่าสาม
อีหยังนี่สามพันตีว่าซั่นก็เลยบ่จักสิตอบว่าจั่งใด
เอียงนี่
นี่คืออะไร
เพิ่น เพิ่นติดปากเพิ่นแล้ว
อีหยังนี่
เอียงกับเอียงตัวอยู่ในหันล่ะเออ
สามพันตีว่าซั่น ก็เลยสิตอบว่าจั่งใดดี
อะไร อะไรคืออะไรวะ
สามเอียวสามพัน
หนึ่ง
อะไรนี่
หกสูงหกสูง เต็งหกหกสี่
มาเอา
เปิดอย่าเอาไป
โอ้ย
เอาไปเลย ให้เข้าไปเลย
กำลังสิกิน
ให้เข้าไปเลย
ทาปาก
กำลังสิกินเกลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวจะตายแน่ๆ
ทาปาก
กำลังสิกินเกลี้ยงผ้าบากแล้วเนี่ย
แม่นอยู่บ่ข้อยสิเสียแล้ววะนั่นเห็นบ่ข้อยว่าแล้ว
เจ้าสิเสียเลย
หกห้าสองไงจริง
เรียบร้อยดี
ฉันบอกเธอแล้วไง
นี่ไงถูกหมดเลยนะ
โอ
เออ
คะ
้ยเดี๋ยวอีกแล้วข่อย
เก้า
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาไป
อ่ะสิบห้า
เอามาให้
จะมือกินจะมือกิน
จะมือกิน
มาของข่อยกินไปเลย มีคนมาซอย
ก็ว่าเอา
เนี่ย
หกห้าสามตัวกองขึ้นได้ห้าสามเดียว
หาพันของไป
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาพันของข่อยถิ่มขึ้นไปบ่
ห้า
แม่นเต็งต่ำอะไม่ใช่เต็งหกกิน
เต็งต่ำ
โอเค
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าของไปหาพัน
ของทางนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
สามพันใช่ไหม
สามพัน
ของพี่อะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไปนี่
โบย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 
นี่ก็
ได้อยู่
ป้าติโถถึงหมดเลยตอนนี้
ได้อยู่ว่าสั่นคนงาม
เปอร์เซ็นต์ข่อยยังซอยเจ้า
คือแม่นแต่ว่า
ข่อยซอยเจ้าตั้งสี่หมื่นหา
ลงกระจายถึงหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นเล่นดาวกระจาย โอ้ย
เอาก็เล่นแต่หกห้าสองนี่
เออ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอาหมื่นห้าไป
ก็ติดสามสองไว้ จ้ะหกห้าอีกสามใบ
เดี๋ยวจ่ายแบงค์ร้อยเท่ากันของไฟ
ข่อย
หนึ่งพันของเจนะไปแบ่ง
จ่ายมาสองพันพอ
ขาดตัว
บ่พอบ่ได้เด้อมีแต่นี้บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
สาม นี่สามพันใช่ไหมพี่
ใช่หกสูงอีกสามพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
สี่หมื่นห้า
ห้าร้อยก็พอแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่สิบห้าไป
เดี๋ยวร้อย
เอาฟัง
แต่ไม่เผ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คอยบ่มี
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเทละซ้ำนี่ล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
กินเบาๆไปเทื่อละสามหมื่นสี่หมื่นโอ้
มีรถกระบะสี่พัน
โอ้ตานี่คันมีหกนี่บ่กินข้าวเลย
บ่มีดอก
ตานี่
หก
มันมันจะออกอหย่างอันนี้มันคือสิแทกไปสามสองสี่สองห้าสี่หกห้าคือแทกสี่หกสาม ห้าสามบ้านมันมีหาว่ะ
อันนี้ของใคร
ของเนาะอย่างละสี่พัน
เอาหกเอียวมานี่
ของเอว
มาใส่หกสูงห้าสูงนี่
ของเอวก็สี่พัน
อืม
หกเอียวไปไหน
ห้าสูง
ห้าสูง
โอเค
หกสองอ่ะ
ไม่เอา
หกสามหกสี่สาม
ไม่มีห้า
เรียบร้อยเลยบ่ได้กินข้าวเลยข่อยบาดเท่านี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า
ได้แต่เต็งหก
ได้เต็งหก
อ่าสู้
โอ้
หกสูงหกสามเต็งสาม
ย
สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน
กูเลยสี่สามสี่ร้อย
สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินทันแล้วขั้นบ่บ่
นี่เนาะ
ของเจ้าอีหยังกล่องหนึ่งหกสามบ่
สี่สาม
บ่หกเอียว
หกสามนะเจ๊เอาของหนูไปอ่ะ
อืมหกสาม
หนึ่งพันสองพันไป
หกสามห้าใบเนาะ
เต็งสาม
เต็งสามห้าพัน
ห้าพัน
หกสามห้าใบหรือหกใบ
หนึ่งสอง
หกสาม
สาม
จำไหม
สามพัน
สี่ห้าไปเต็งห้า
สามพัน
ที่หก
เต็งหก
โอเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
ห้าพันก็สองหมื่นห้า
ห้าพัน
ได้สี่สามมาสี่ใบ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าพันไปซ่อม
ขาดทุนอยู่สองหมื่นสาม
ขาดทุนอยู่หกพัน
ของเจ๊เท่าไหร่นะสามพันละเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
หกสามคนเจ๊
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจักใบ
หมื่นแปดสามพัน
หมื่นแปด
สามใบติ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรียบร้อย
อ่ะฟัง
เนี่ยนะ
โอ้
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเมื่อใส่หาเอวให้นะ
หนึ่งสอง
อันนี้กี่ใบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
สามใบ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอียว
หกห้ามาดูใบค่ะหกใบ
หกใบ คนละสาม
อืมหกใบอืมโอ้
เปิดเอาบาทดิ
เอาอะไรบุจักเสียออกใส่แล้วเพอขอยก็บ่จักสิบอกอิหยัง
อ้าวสรุปยุ่งศิลป์บ่
อืม
บ่มีคนเหมาแม่นบ่
ห้า
ห้าห้าหก
หกห้า
ห้าห้าหกตัวเดิมอีกแล
บัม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 
้วจริงหมกจริงหมกคราวนี้
หกห้าจักใบ
ให้เจี๊ยะเนี่ย
คนละสามพัน
หกห้า
เถอะ
โอ้
คนละสามพัน
โอ
เต็งหกอี้ก
เต็งหกห้าพันหกสูงสามพัน
ยโอ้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  ยโอ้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 ย จังซี่นี่แม่ ยังมันได้
เจ๊เหมา
โอ้ยเมาไปเมาตัวถือ
เอาตัวถือตีเจดิ
ตายตาย
เกือบเป็นหกห้าสามเนาะโอ้ไม่น่าเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดคนละสามใบ
อันนี้ของน้องก่อน
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อันนี้หกห้าใช่ไหม
หกห้า
เดี๋ยวหกสูงสามใบ
หกสูงสามใบ
แล้วก็เต็งหกใช่ไหม
อืมสามใบก็เป็นเท่าไหร่
หกสูงสามใบวะ
เก้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ
แล้วก็เต็งหกห้าพัน
เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
พอแล้ว